สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องดู series gun อีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมมีไฟฉายติดปืนตัวหนึ่งที่จะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับไฟฉายตัวนั้นเนี่ยก็คือ Olight PL MINI2 เจ้าตัว Olight PL MINI2 เนี่ยเป็นไฟฉายติดปืนจากแบรนด์ Olight นะครับเป็นรุ่นเล็กของแบรนด์นี้เลยนะครับของซีรีส์ไฟฉายติดปืนเลยขนาดเนี่ยค่อนข้างเล็กแต่ความสว่างของเขาเนี่ยไม่ได้เล็กตามไปด้วยจากที่ผมได้ลองเล่นดูเนี่ยไฟฉายตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเล็กแต่ว่าค่อนข้างที่จะสว่างมากนะครับฟังก์ชันการทำงานของเจ้าตัว PL MINI2 เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับเพียงแค่เปิดและปิดไฟฉายเท่านั้นเองการใช้งานเจ้าตัว PLMINI2 นะครับเมื่อเราต้องการที่จะประกอบเข้ากับปืนเนี่ยที่มีรางที่จะติดอุปกรณ์หรือพวกไฟฉายให้เนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับโดยที่เจ้าตัวไฟฉายเนี่ยเขาจะมีบานพับตรงนี้นะครับ มาให้หันปากกระบอกไฟฉายขึ้นด้านบนนะครับบานพับจะอยู่ตรงนี้ถ้าปลายของบานพับชี้ขึ้นด้านบนไปทางเดียวกับปากกระบอกไฟฉายเนี่ยเท่ากับเราปลดล็อกอยู่ แต่ถ้าเกิดเราปิดลงมาอย่างนี้เท่ากับล็อกแล้วทีนี้การใส่เข้าไปที่ตัวปืนเนี่ยเมื่อเราปลดล็อกออกมาแล้วเนี่ยเจ้าตัวบานพับเนี่ยมันจะกดได้ครับมันจะกดได้แบบนี้เมื่อเราจะใส่กับตัวปืนเนี่ยก็ให้ปลดล็อก แล้วนำตัวปืนมาปืนอันนี้เป็น BB กันนะครับเป็นโมเดลของ Glock 19 Gen 5 ครับ เมื่อเราต้องการที่จะใส่กับปืน เพียงแค่เราปลดล็อกนะครับปลดล็อกตรงนี้ก่อนนำเข้ามาใส่กับด้านล่างของปากกระบอกปืนนะครับ แล้วกดเจ้าตัวบานพับแบบนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งมันจะถูกดันออกครับแล้วเราก็ใส่ สามารถใส่ให้ลงล็อกอย่างนี้ แล้วก็ปรับ ดันไฟฉายให้ติดกับโก่งไกด้านหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็ล็อกซะ เท่านี้เองครับเท่านี้ก็เป็นการล็อกไฟฉายให้ติดกับตัวปืนแล้วจะเห็นได้ว่าเมื่อเจ้า Olight PL MINI2 เนี่ยมาประกอบติดกับตัวปืนเนี่ยรูปร่างของเขาเนี่ยไม่ได้เกะกะเลยครับด้วยความที่ขนาดเล็กเนี่ย ไม่เกะกะแล้วก็ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวเล็กค่อนข้างที่จะดูแล้วคล่องตัวมากในการที่จะใช้งานแต่อย่างที่ผมบอกครับว่ากำลังแสงของเขาเนี่ยความสว่างเนี่ยไม่ได้เล็กตามขนาดไปด้วย จากที่ผมลองเล่นดูเนี่ยค่อนข้างสว่างมากเรียกได้ว่าเพียงพอกับการใช้งานเลยโดยที่ข้อมูลที่อยู่ที่กล่องของเจ้าตัว PLMINI2 นะครับทาง Olight เนี่ยเขาบอกว่ากำลังไฟของไฟฉายตัวนี้เนี่ยมีความสว่างถึง600ลูเมนนะครับเมื่อชาร์จแบตเต็มที่นะความสว่างได้มากสุดที่600ลูเมน มาถึงส่วนของฟังก์ชันการทำงานของเขานะครับอย่างที่ผมบอกว่าการทำงานของเจ้าตัว Olight PL MINI2 เนี่ยมันมีแค่เปิดและปิดแต่การเปิดและปิดเนี่ยมันมีอยู่2ลักษณะครับในการที่จะเปิดและปิดคือเมื่อเราประกอบเข้ากับปืนแล้วเนี่ยมันจะมีส่วนของไฟฉายนะครับที่มาชิดกับโก่งไกปืนด้านหน้าจะมีฝั่งนี้ครับ แล้วก็มีฝั่งนี้ด้วยมีทั้งสองฝั่งนะครับ เจ้าตัวนี้คือสวิตช์การเปิดและปิดสวิตช์ของเขาเนี่ยไม่ใช่การบีบเข้าหากันนะครับไม่ใช่การบีบเข้าหากลไก แต่เป็นการกดลงครับกดลงตรงๆ กดเจ้าตัวสวิตช์เนี่ยลงไปตรงๆก็จะเป็นการเปิดและปิดไฟฉายเมื่อเราต้องการจะเปิดไฟฉายนะครับก็เพียงแค่กดลง1ครั้งไฟฉายก็จะติดนะครับแบบนี้จะเห็นได้ว่าแสงเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างมากครับ เมื่อเราต้องการที่จะปิดก็กดลงอีก1ครั้ง ก็จะเป็นการปิดแต่จากที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าการเปิดและปิดไฟฉายของเจ้าตัว Olight PL Mini 2เนี่ยมี2ลักษณะครับคือ1ที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับก็คือการกดลง1ครั้งไฟฉายเปิด กดลงอีก1ครั้งไฟฉายปิดแต่วิธีการเปิดไฟฉาย Olight PL Mini 2นะครับมีอีกวิธีหนึ่ง ก็คือการกดค้างเอาไว้ครับ กดค้างเอาไว้ไฟฉายจะติด เมื่อเราปล่อยไฟฉายก็จะดับ มันจะต่างจากการที่เรากด1ครั้งแล้วเราปล่อยได้เลยครับอีกมือนึงจะทำอะไรก็ได้ ไฟฉายก็จะติดค้างอยู่อย่างนี้ครับจนกว่าเราจะไปกดอีก1ครั้งไฟฉายถึงจะดับการกดค้างแล้วไฟฉายติดและเมื่อปล่อยไฟฉายดับเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่ออะไรนะครับถ้าจะพูดตามความเข้าใจของผมเองเนี่ยการที่จะใช้ไฟฉายประกอบกับปืนที่ติดปืนแบบนี้เนี่ย หนึ่งเลยคือเราจะต้องใช้ในที่มืดถูกไหมครับ และเมื่อเราเปิดไฟฉายค้างเอาไว้ในที่มืด เมื่อเราออกไปตรวจการถ้ามีภัยคุกคามจริงๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่มันจะเปิดเผยที่ซ่อนของเราเลยครับเมื่อเราคิดว่าเราจะตรวจการในมุมมุมหนึ่งในบ้านนะครับ แต่เราไม่อยากจะเปิดไฟฉายค้างเอาไว้เพราะมันจะเป็นการเปิดเผยที่ซ่อนของเราถูกไหมฮะ ก็เพียงแค่กดแล้วปล่อย กดให้แสงออกไปครับด้วยความสว่างของ 600 ลูเมนเนี่ยค่อนข้างสว่างมากเรียกได้ว่าเปิดไปเนี่ยเห็นเป้าหมายแน่นอนและถ้าเจอเป้าหมายเนี่ยความสว่างของเขาเนี่ยก็อาจจะทำให้เป้าหมายเนี่ย มีอาการตาพร่าได้นะครับ เพียงแค่เปิดแล้วปิด ย้ายที่ เปิดปิดย้ายที่ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงในส่วนของแบตเตอรี่ของเจ้าตัว Olight PL Mini 2 ครับเห็นขนาดเล็กแบบนี้เนี่ยเทียบกับฝ่ามือแล้วเนี่ยแค่นี้เองครับ ขนาดเล็กแค่นี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเขาใช้แบตเตอรี่อะไรใช้ถ่านอะไร คำตอบคือแบตเตอรี่เนี่ยเขา built-in มาในตัวไฟฉายแล้วครับไม่ต้องใช้ถ่านไม่ต้องเปลี่ยนถ่านให้วุ่นวายเพียงแค่นำสายชาร์จที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์อาจจะเป็นอะแดปเตอร์ที่เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับใช้ได้เหมือนกันเสียบอะแดปเตอร์เสร็จก็นำเจ้าตัวสายชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยมาชาร์จกับเจ้าตัวไฟฉายโดยที่สายชาร์จนะครับก็ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายครับเขาจะให้เป็นสายชาร์จแบบนี้มานะครับเป็นลักษณะกลมๆเป็นกลมๆแบบนี้ครับไม่ได้มีรูเสียบหลายท่านก็อาจจะงงนะครับสงสัยว่าเฮ้ยมันไม่มีรูเสียบแล้วมันจะชาร์จยังไงมันไม่เหมือนโทรศัพท์มือถือครับที่เสียบเข้าไปแล้วก็ชาร์จแบตนะครับทาง Olight เนี่ยเขาออกแบบมาครับให้การชาร์จแบตกับไฟฉาย Olight PL Mini 2 เนี่ยเป็นแบบแม่เหล็กครับ ก็คือ ที่สายชาร์จนะครับจะมีแป้นวงกลมแบบนี้นะครับและที่ตัวด้านล่างของไฟฉายนะครับก็จะมีลักษณะของวงกลมที่เป็นโลหะแบบนี้ท่านก็เพียงแค่เอาเจ้าตัวสายชาร์จนะครับที่เป็นวงกลมแบบนี้เนี่ยแปะลงไป มันจะเป็นแม่เหล็กครับมันจะดูดเข้าหากันค่อนข้างแน่นเลย ก็จะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ อีกฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ครับ ถอดพลาสติกตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เป็นพอร์ต USB ครับ เสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ที่ท่านชาร์จโทรศัพท์นี่แหละ แล้วก็เสียบกับปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็นำอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นวงกลมเนี่ย มาแปะเข้ากับตัวไฟฉายด้านล่างแบบนี้ ก็จะเป็นการชาร์จ เจ้าตัวสายชาร์จของเขาเนี่ยก็จะมีไฟแสดงสถานะการชาร์จมาให้นะครับ โดยที่เมื่อเราเริ่มชาร์จนะครับ แปะเข้าไปที่ตัวไฟฉายแบบนี้ ตรงนี้ครับที่เป็นยางสีขาวตรงนี้เนี่ยจะมีไฟสีแดงขึ้น ก็แสดงสถานะว่ากำลังชาร์จไฟอยู่ เมื่อชาร์จแบตเตอรี่ในตัวไฟฉายเต็มแล้วเนี่ยไฟแสดงสถานะตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว ก็เป็นอันว่าเต็มนะครับ เรียบร้อยก็ถอดได้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าแบตเตอรี่ไฟฉายของเราเนี่ยที่เราใช้งานติดปืนอยู่เนี่ยมันกำลังจะหมด ทาง Olight เขาออกแบบมาให้เราเรียบร้อยแล้วครับ โดยที่จะมีไฟแสดงสถานะอยู่ จะอยู่ที่ด้านบนของตัว T นะครับ ตัว T ตัวสุดท้ายของคำว่า Olight เมื่อเราเปิดใช้งานแล้วเนี่ยถ้าแบตเตอรี่เริ่มเหลือน้อยเนี่ยไฟสีแดงตรงนี้เนี่ยก็จะติดครับ เป็นการแจ้งเตือนเราว่าเฮ้ยแบตเตอรี่กำลังจะหมดแล้วนะ ให้เอาไฟฉายเนี่ยไปชาร์จแบตเตอรี่ เอาละครับมาพูดถึงภาพรวมของเจ้าตัว Olight PL Mini 2 นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็น ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเมื่อประกอบติดกับปืนแล้วเนี่ยด้วย BB gun กระบอกนี้เนี่ยเป็นโมเดลของ Glock 19 Gen 5 นะครับ เมื่อประกอบกับ Glock 19 Gen 5 เนี่ยเรียกได้ว่าไม่เกะกะเลย ค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวปราดเปรียวมาก ไม่ได้เกะกะไม่ได้ดูเทอะทะเลย แต่ความเล็กของเขาเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่าด้วยกำลังไฟ 600 ลูเมนเนี่ยเรียกได้ว่าเล็กพริกขี้หนูเลยไม่น่าเกลียดเลยครับในการใช้งาน เรียกได้ว่ากำลังไฟเนี่ยพอแน่นอนครับในการที่จะใช้งานเนี่ยพอแน่ๆ ถือว่าเป็นไฟฉายติดปืนรุ่นเล็กนะครับเล็กจริงๆนะครับจากแบรนด์ Olight ครับ PL Mini 2 ที่ตัวเล็กแต่คุณภาพไม่เล็กเลยสำหรับใครนะครับที่สนใจที่จะหาซื้อเจ้าตัว Olight PL Mini 2 เนี่ยมาใช้งานบ้างเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Olight ก็ได้นะครับแต่ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ Olight เลย เพียงแค่อยากจะทำรีวิวให้ทุกท่านเนี่ยได้ชม เจ้าไฟฉายตัวนี้เนี่ยก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากพี่โมนะครับจาก Channel โมขอยืมพี่โมมาครับอยากจะลองเล่นดู เมื่อลองเล่นดูแล้วเนี่ยมันโอเคเลยก็อยากจะลองทำรีวิวให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมกันเผื่อจะใช้ในการตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่หาไฟฉายติดปืนอยู่เจ้าตัว Olight PL Mini 2 เนี่ยเรียกได้ว่าน่าสนใจเลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ